สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yanee UK ค่ะ ก็ตอนนี้ยานีกำลังนั่งรอเพื่อนคนไทยอยู่นะคะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่ พอดีว่าวันนี้ยานีนัด มาพี่เขามาเก็บผักคะน้านะคะ เพราะว่ายานียังมีผักคะน้าเหลืออยู่ค่ะ ยานีก็อยากจะแบ่งให้พี่เขากิน แล้วก็อยากจะให้พี่เขาเก็บไปเผื่อเพื่อนอีกสองคนนะคะ ที่อยู่เมืองเดียวกันที่อยู่บ้านใกล้ๆกันค่ะ ก็ในระหว่างที่รอพี่เขาปั่นจักรยานมาบ้านยานีนะคะ เพราะว่าบ้านพี่เขาอยู่ไม่ไกลค่ะ ปั่นจักรยานมาประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วเนาะ ก็ในระหว่างนั้นนะคะ ยานีก็จะมาปลูกผักคะน้าเพิ่มค่ะทุกคน เพราะว่าผักคะน้าที่ยานีเพาะเอาไว้นะคะ ก็จะเอาไปแยกออกปลูกได้แล้วค่ะ อาทิตย์หน้านะคะ ยานีจะแยกออกไปปลูกในแปลงข้างนอกค่ะ แปลงผักข้างนอกที่ยานีเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ก็วันนี้ยานีจะมาเพาะเพิ่มอีกสองกระถางใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่ยานีจะได้มีผักคะน้าปลูกกินตลอดในช่วงหน้าหน้านี้นะคะ หน้าจะเข้าหน้าร้อนแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิก็เริ่มปลูกคะน้าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเพาะคะน้ากันเลยนะคะ ก็ก่อนที่พี่เพื่อนคนไทยเขาจะมาตัดคะน้านะคะ ยานีก็จะพาทุกคนมาดูคะน้าของยานีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ จะเก็บวันนี้นะคะ ฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่ยานีเพาะเอาไว้นะคะ ก็นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นมา โตประมาณนี้แล้วนะคะ ก็คือแยกออกปลูกได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะมีใบเลี้ยงแล้วก็ใบแท้ออกมาแล้วนะคะ ก็ยานีเพาะเอาไว้เห็นไหมคะว่า เขาไม่ได้ชิดติดกันเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะยานีโรยเมล็ดลงไป ห่างๆค่ะ อันนี้กระถางนี้อาจจะ <laughs> จะแบบเออหนานิดนึงนะคะหนากว่านิดนึง แต่ก็ยังห่างๆอยู่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เวลางอกออกมาต้นเขาก็จะสมบูรณ์อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่าสี่ห้ากระถางนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่ง ที่ยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้ห้ากระถางนี้ยานีก็จะเอาไว้ตัดกินเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ ของคะน้าที่ปลูกรุ่นแรกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีจะให้ดูคะน้า ที่จะตัดวันนี้อีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ดูต้นเขาค่ะ นี่ อืม ก็เริ่มจะ แบบงามเต็มที่แล้วค่ะ บางต้นก็เริ่มจะออกนี่ค่ะ ออกดอกมาแบบนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มจะออกดอกอย่างนี้เขาก็จะเริ่มแก่แล้วนะคะ เราต้องตัดกินแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูใบค่ะ ดูใบ คือใบใหญ่มากค่ะ ยอดงามค่ะ อันนี้เป็นคะน้ายอดนะคะ ทุกคน เขาก็จะงามมากเลยค่ะ ใบของเขาเนาะ นี่ค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะรอให้พี่เขามาถึงแล้ว เราก็จะตัดคะน้ากันนะคะ
เอาที่มีดอกนะมันถึงจะไอ้นี่
ใช่ มันเริ่มจะแก่แล้วล่ะค่ะ
ไม่เก็บไม่เก็บเม็ดมันนะ
ไม่เก็บค่ะ
อืมเอาตามใบ
ปลูก ปลูกจากเมล็ดที่ซื้อง่ายกว่า
เนาะ
ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นเมล็ด มันก็ต้องแบบเปลืองพื้นที่อีกอะ
อืมของพี่สั่งเม็ดมายังไม่ขึ้นสักเม็ดเลยสงสัยพี่ปลูกไม่เป็นมั้ง หรือไม่ก็ไอ้ดินที่ซื้อมาน่ะมันปุ๋ยมันเค็มอ่ะ มันก็เลยจ้ะ
อืม
มันก็เลยยังถ้าขึ้นมาแล้วมันก็เปื่อยสงสัยจะเป็นปุ๋ยเค็มโอ๊ยปวดไหล่อะ
ตัดไปเลย ตัดต้นใหญ่ๆอ่ะพี่
หาไอ้ที่เป็นดอกก่อน
แล้ว แล้วเดี๋ยวต้นเล็กๆก็เอาไว้ตัดกินทีหลัง
โอเค
เออ
ให้กี่ต้นเนี่ย
ตัดไปเลย ตัดเผื่อพี่หนุ่ยด้วย
โอ้ย
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องด้วยที่ทำงาน
อือฮะ
ตัดให้หมดเลยนะ
โอ้ย ให้หมดเอาให้ไหนให้หมดเอาให้หมดเลยไม่เอา
นี่แหละหมด
หมดหางเลยนะ
ตรงนี้เลยฝั่งนี้เลย ตัดไปเลย ไม่ต้องเลือก เออ นั่นแหละ สนุกไหม
สนุก พี่ทำคะน้าเลยไอ้พี่ทำหมูกรอบไปแล้ว
ไหน โชว์หน่อยสิ
พี่ทำหมูกรอบไปแล้วค่ะ
โอ้โห เหรอทำหมูกรอบเตรียมไว้ละ
ใช่ เตรียมมาแล้ว
โอ้ยสุดยอด
อุ้ยพอแล้วอ่ะมันเยอะแล้ว
ตัดไปอีก ให้พี่หนุ่ยด้วย
บังคับบังคับกินอีกแล้ว
เออ ตัดไปเลย
มีให้กินกินเถอะใช่ไหม
ใช่
โอ้ยนี่วิ่งเสียงลูกสาวมาแล้ว
คราวนี้ให้ฟรีคราวหน้าจะขายละ
ว้าย
ไม่ขายหรอกกับพี่
โอเคพอละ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 เยอะ
ตัดให้หมดเลย
มันเยอะเกิน
No take off it ไหน
เอา
เอ๊ะ
อืมสวยค่ะผัก
ก็เมื่อกี้เพื่อนของยานีตัดไปแล้วนะคะสามกระถางเขาก็เก็บไปฝากเพื่อนรุ่นพี่อีกคนหนึ่งที่บ้านอยู่ติดติดกับบ้านพี่เขาละค่ะเอ่อแล้วก็ที่เหลือนี่เดี๋ยวยานีก็จะเก็บไปฝากเอ่อเพื่อนคนไทยที่ทำงานที่เดียวกับยานีนะคะ แล้วก็เอ่อยานีก็จะเก็บเอาไว้กินเองด้วยค่ะ เดี๋ยวยานีจะตัดส่วนที่เหลือเลยนะคะเมื่อกี้บอกให้พี่เขาตัดเอาไปให้หมดนะคะ <laughs> แต่พี่เขาบอกว่าไม่เอาพอแล้วเยอะแล้ว ยานีก็เลยเออโอเค เดี๋ยวยานีตัดเอาไว้กินเองก็ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ กระถางนี้เดี๋ยวยานีก็จะเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ ยานีก็จะตัดที่เหลือนี่นะคะ อันนี้คือ Hello Hello darling what is it what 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 is it go on go outside come on get out come on go out play outside go play outside go on good boy <laughs> จอมยุ่งค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวยานีจะเก็บไปกินเองดูค่ะ ว้าว ต้นงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะดูค่ะ ว้าว งามงามนี่ค่ะ ก็เมื่อกี้ <laughs> ยานีบอกให้พี่เขาเก็บไปให้หมด พี่เขาบอกว่าโอ้ยไม่เอาเยอะเกินไปค่ะ ยานีให้พี่เขาไปกินนะคะ ยานีไม่ได้ขายนะ <laughs> รอบนี้ไม่ขายค่ะ เดี๋ยวยานีปลูกเพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นต้นกล้า ที่ยานีให้ดูเมื่อกี้เนาะ ว้าว นี่ค่ะ ดูค่ะ อืม ต้นใหญ่ น่ากิน อืม ตัดตังชวบชวบชวบนี่ ตัดให้หมดเลยค่ะ มันเริ่มจะแก่ด้วยแล้วล่ะค่ะ เนี่ยบางต้นมันก็จะมีดอกออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศดีค่ะช่วงนี้ ในโรงปลูกยานีนี่ อากาศ สามสิบ องศานะคะ อากาศร้อนมากค่ะ นี่ค่ะ ว้าว งามๆอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวพอยานีย้ายต้นกล้านี่ออกไปปลูก ข้างนอกก็คงไม่เกิน สองสาม อาทิตย์ค่ะ ก็ได้กินอีกค่ะ ถ้ายานีมีพื้นที่ ยานีก็จะปลูกเยอะๆค่ะ <laughs> อยากจะปลูกขายแบ่งขายให้เพื่อนๆได้กินค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่เขาอยากอยากจะซื้ออยากจะกิน อุ๊บ ว้าว ดูต้นนี้ค่ะ คะน้าแฝด มีสองยอดนะคะ นี่ค่ะ มีสองยอดค่ะ นี่ นี่ ตัดให้หมดเลย เดี๋ยวยานีจะได้ ยานีจะได้ปรุงดินใหม่นะคะ ในกระถางนี้ แล้วก็ยานีก็จะปลูกในกระถางนี้อีกด้วยค่ะ เพราะว่ายานีดูแล้ว ต้นกล้ายานีเยอะค่ะ อุ๊บ ก้อนนี้ค่ะเป็นคะน้าที่เหลือจากเพื่อนของยานีตัดไปเมื่อกี้นะคะ พี่เขาตัดไปไม่หมดเนาะ ยานีก็เลยมาตัดให้หมดค่ะ จะได้เอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วย แล้วก็ยานีจะเก็บเอาไว้ผัดนิดนึงด้วยค่ะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ยานีขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ก็วันนี้ยานีขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ